ข้าคือเทพเจ้าเรื่องใหม่นะครับ ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ การต่อสู้ของปรมาจารย์การต่อสู้ ข้าชนะได้อยู่แล้ว ปรมาจารย์การต่อสู้3คน เอาชนะข้าไม่ได้หรอก แต่ข้าแพ้ น้อย มันเป็นใครกัน ข้าคือเทพเจ้า ข้าคือเทพเจ้า ข้ายังไม่ตาย พลังนี่มันอะไรกัน ตอนนี้เป็นเพียงนักรบ7ดาว แต่ก่อนข้าคือพระเจ้าระดับ9ดาว แต่ดูตอนนี้สิ อยู่แค่นักรบระดับ7ดาว ช่างน่าขัน แต่ไม่เป็นไร ข้าจะใช้พลังวิญญาณปรับแต่งเส้นลมปราณ โชคดีที่ร่างกายนี้มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม ช่วยประหยัดเวลาข้าได้มาก ทำไมข้าถึงมาอยู่ในห้องขัง แสง แสง เฮ้ เจ้ารู้จักข้าไหม ข้า ความทรงจำนี่มัน เมื่อวานนี้เพื่อยึดอำนาจผู้อาวุโสของตระกูลเหยาได้ส่งหลานชายของเขา ยาโอนมาจับเหยากวง สมรู้ร่วมคิดกับตระกูลฟู เจ้าเมือง และส่งเหยากวง เข้าคุกและในที่สุดเหยากวงก็ล้มลงที่นี่และเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจ ผู้อาวุโสยึดอำนาจถูกจับและตายที่นี่น่าอนาถโดยแท้ นายน้อยมันได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนี้มันคงตายไปแล้วล่ะ พวกมันกำลังมา เงียบปัญหาแรกของข้ามาแล้วสินะ ข้าคือเทพเจ้า นายน้อยยาโอนมาทางนี้ เจ้าไม่ต้องกังวล ถ้ามันตายแล้วจริงๆ ข้าจะให้รางวัลเจ้า ขอบคุณครับนายน้อย ฮะ ไหนเจ้าบอกว่ามันตายแล้ว นี่มันไม่ถูกต้อง มันบาดเจ็บสาหัสจนปางตายแล้วนี่นา ไอ้โง่ เหยากวงตื่น เท่าหง เจ้าแน่ใจนะว่ามันบาดเจ็บสาหัสอยู่ แน่ใจขอรับ ข้าซ้อมมันทั้งวันทั้งคืน เจ้าไปฆ่ามันซะ ได้ขอรับ นายน้อย ยาโอน ดูมันสิ เกิดอะไรขึ้น ว้าว เจ้าเป็นคนโง่ให้กลายเป็นคนธรรมดา มันหายโง่แล้ว ใช่ ถึงจะหายโง่แล้วแต่แกก็ต้องตาย หลังจากที่ฆ่าเจ้าปู่ของข้าจะฆ่าพ่อเจ้า เหยาไห่ แล้วเขาได้รับตำแหน่งหัวหน้าตระกูล และหมิงเฟยน้องสาวของเจ้าก็จะมาเป็นเมียของข้า มึงเฟย มึงเฟยคนที่ค่อยช่วยเหลือข้าทุกอย่าง หลังจากที่เล่นกับน้องสาวของเจ้าเสร็จแล้ว ข้าจะส่งเธอไปซ่องแล้วรับแขกหลายร้อยคนต่อวัน และเฒ่าหงก็จะไปแจมด้วยใช่ไหม ฮ่าฮ่า แน่นอนครับ พูดพอหรือยัง ยังไม่พอ มึงเฟย พูดมากน่ารำคาญ อ้า เจ้า เจ้า นายน้อยยาโอน ท่านโอเคไหม ไม่ต้องกังวล ท่านยังหล่อเหลาอยู่ อ้า ข้าเจ็บ ไอ้เวรกล้าดียังไง ตายซะ เป็นไปไม่ได้ อะไร เป็นไปไม่ได้ เฒ่าหงเป็นถึงนักรบระดับ6ดาวเลยนะ เจ้า เจ้าจะทำอะไรข้า เส้นลมปราณของข้า บัดซบ ปู่ของข้าจะมาฆ่าเจ้าแน่ ฮึ ก็มาสิ ควบคุม ข้าเสียพลังวิญญาณไปมากจริงๆ หลังจากใช้วิชาควบคุมวิญญาณ เอาล่ะ บอกข้ามาว่าตอนนี้ตระกูลเป็นยังไงบ้าง คุณปู่นำผู้อาวุโสจัดประชุมตระกูลพร้อมใช้โอกาสโยนข่าวการตายของเจ้าทำให้พ่อของเจ้าเหยาไห่อารมณ์เสียแล้วเอาชนะเขาและยึดอำนาจ ดี งั้นภารกิจแรกของข้า คือการกลับไปที่ตระกูล หยุด ใจเย็นๆ อย่าตกใจ วันนี้ข้าออกจากคุกได้แล้ว นี่คือคำสั่งของผู้อาวุโสเลยนะ ไปกับตระกูลกัน ข้าคือเทพเจ้า เพื่อยึดอำนาจผู้อาวุโสจึงสมรู้ร่วมคิดกับตระกูลฟู่สินะ อย่างแรกต้องแก้ไขปัญหาของตระกูลก่อน และใช้โอกาสนี้ในการหาทรัพยากรเพื่อการบ่มเพาะ ไปกันเถอะ ข้าต้องแก้ปัญหาของตระกูลให้เร็วที่สุด เยาให้ลูกชายที่โง่เขลาของเจ้าอาจตายในสักวันหนึ่ง และเจ้าก็ไม่มีผู้สืบทอด ข้ามีผู้สืบทอดที่ดีอยู่ เจ้ายกตำแหน่งหัวหน้าตระกูลให้กับข้าแทนเพื่ออนาคตที่ดีของตระกูลเรา ฝันไปเถอะ ข้าจะไม่มีวันยกตำแหน่งหัวหน้าตระกูลให้กับเจ้า ผู้อาวุโสที่เหลือเห็นด้วยกับข้าหรือเปล่า อาจจะ ตอนที่เขาเกิดมาช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ข้าก็ฝึกฝนเขาให้เขากลายเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แต่จู่ๆเขาก็กลายเป็นคนโง่ เพราะลูกชายของข้ากลายเป็นคนโง่เลยไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไป โปรดทบทวนดูอีกครั้งเพื่ออนาคตของตระกูลเรา เดี๋ยว เนื่องจากนี่คือการประชุมครอบครัวของตระกูลเหยา แล้วทำไมพวกเจ้าไม่รอข้าล่ะ เหยากวง เกิดอะไรขึ้น ปู่ของข้าร่วมมือกับตระกูลฟูเพื่อยึดตำแหน่งหัวหน้าตระกูลและสั่งให้ข้าจับเหยากวงเข้าคุกและฆ่าทิ้ง อะไรนะ ยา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 ร่วมมือกับตระกูลฟู เจ้าสั่งฆ่าลูกชายข้า เจ้าบอกมาสิว่าเจ้าอยากตายแบบไหน สั่งฆ่าเด็กโง่เหยาให้เจ้าคิดว่าข้าจะทำจริงๆอย่างนั้นหรือ หลานชายของเจ้าพูดมาขนาดนี้แล้ว เจ้ายังปฏิเสธอีกเหรอ ฮึ ไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์มีอะไรจะพูดก่อนตายไหม ก็จะจบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากได้ประมาณ 400 ซับแล้วก็ 500 ซับแล้วครับ